สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้ทุกคนนะครับพี่น้อง นะครับสำหรับมื้อนี้นะครับบ่าวโจนะครับได้เนื้อนะครับสดๆครับพี่น้องนะครับร้านไทยนะครับรถไทยเพิ่นเอามาส่งนะครับพี่น้องเนื้อสดๆครับไว้ติพาพี่น้องนะครับ จุครับพี่น้องกับ แจ่วนะครับพี่น้องแจ่วข้นๆนะครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวโจซอยก่อนเด้อครับพี่น้อง ตอนใหญ่ๆครับพี่น้องมื้อนี้ เนื้อ แดงๆนะครับงามๆเลยครับพี่น้อง กินไปน้ำนะครับซอยไปน้ำคือเก่านะครับพี่น้อง มื้อนี้ครับ มาดูครับพี่น้องตับครับ อันบักใหญ่นะครับพี่น้องตับครับ ตับบ้านนี้เพิ่นบ่แพงครับพี่น้อง มาเด้อครับพี่น้องนะครับแซ่บๆกับบ่าวโจนะครับพี่น้อง นะครับกับข้าวเหนียวหนึ่งใหม่ๆนะครับมื้อนี้ครับ ครับเนื้อ สดๆนะครับพี่น้องมื้อนี้ครับ แดงๆสดๆเลยนะครับพี่น้อง แจ่วขุ่นๆนะครับ แซ่บครับพี่น้อง มื้อนี้ก้าวเขา อี พี ที่ห้าแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้ได้เมนูนะครับ อาหาร ราชสีห์ครับพี่น้อง เบิ่งดูครับพี่น้องตับครับ โอ้ยพี่น้อง ตอนบักใหญ่นะครับพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวลองลองแต่ตับก่อนนะพี่น้อง อ่ะแต่ตับครับ แจ่วขุ่นแห้งครับพี่น้องขมนะครับ ผักนะพี่น้อง อยู่เกาหลีกับบ่ บ่หลายนะพี่น้องผักนะครับ ผักมันหายากนะครับผักก็สิพ้อแต่ผักอัน เก่าเก่า เก่าๆเดิมๆนะพี่น้อง ว่าผักมันหายากนะครับ มันยังอยู่บ้านเรา อ่ะพี่น้องลอง ลองแบบอันสามสิบกีบด้วยพี่น้องสามสิบกีบพันตับนะครับ นะสูตรนี้ครับพี่น้อง อ่ะพันนะครับ แก้วขุนแห้งครับพี่น้องนะครับ ขมนะครับอำลำนะครับ อืม อืม แซ่บครับพี่น้อง ไม่ได้กินโดนนะพี่น้อง หายากนะครับ เนื้อสดๆโดนนะครับที่ได้กิน นี่บ่าวโจ้สั่ง รถไทยเพิ่นเอามาให้นะครับ เพิ่นไปเอาอยู่เขียงนะครับพี่น้อง ก็เลยได้เนื้อสดนะครับ ใหม่ๆเลยนะครับ จวดขึ้นดังพี่น้อง จวดขึ้นดังเลยครับครับเนี่ย พี่บ่าวโจ้ปลูกไว้นะพี่น้อง มันหดน้ำจักเสีย กัดกับไปบาดได้ขึ้นดังบาดนั้นนะครับพี่น้อง มึงดูพี่น้อง สดแห้งนะครับมันนี่ มื้อนี้บ่าวโจ้เพิ่งเลิกงานนะพี่น้อง เลิกมาทำ ไปเลยไปได้ เฮ็ดแจ่วให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ ตอนมันไงพี่น้อง จังสี่พี่น้อง อืม ตอนใหญ่หลายพี่น้อง สามสิบกีบพี่น้อง แม่นบ่ล่ะผ้าขี้ริ้วหรอมั้งพี่น้องเนาะบ่าวโจ้เอิ้นผิดตัว ผ้าขี้ริ้วนะครับพี่น้อง พันตับนะครับ โอ้ใหญ่โพด เอาตัวนี้พอ นะครับ พันลงไปเลยครับ โอ้ยพี่น้องให้พี่น้องซิมน้ำเด้นะครับพี่น้อง แซ่บแซ่บเด้พี่น้อง นี่ครับ อืม จังคือพี่น้อง สุดยอดนะครับ อาหารราชสีห์นะพี่น้อง ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องคนที่ว่า บ่กินดิบด้วยพี่น้องเด้อ แต่ว่า บ่าวโจ้นี่แหละ มักกันสิแหละพี่น้องแต่ว่ามันหายาก ไม่ค่อยได้กินนะครับ แจ่วขมๆพี่น้อง ขุนแห้งนะพี่น้องมันนะครับ เฮ็ดแจ่วขุนนะครับลืมอันบอกผักเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ ได้ผักมานี่ครับที่อันนั้นมาใหม่ โหระพานะพี่น้อง บ่ได้เห็น บ่ได้บอกนะพี่น้อง หิวข้าวนะพี่น้องมาฮอดก็ อาบน้ำได้ก็ นำเลยแหละพี่น้อง ครับ พริกพี่น้อง กลับเข้าไปนะครับ อีสานบ้านเฮานะพี่น้องเนาะยามมีบุญมีงานนะครับ เนี่ยซอยจุนะครับพี่น้อง มีลาบไม่ก่อยนะครับ พัฒนามาก็เป็นซอยจุนะพี่น้องซุมื้อนี้ มาพี่น้อง เบิ่งตอนพี่น้อง ตอนใหญ่ๆพี่น้อง ตับหวานนะพี่น้อง ตับมันใหม่นะพี่น้องมันหวานนะครับ กับหัวละพานะครับ นี่ครับพี่น้อง เชี่ยอย่างเดียวมั้ง เนื้อของใครถึกเนื้องัวเฒ่านะพี่น้อง หยาบนะครับ เจ้าใครอยู่ครับน้อง ก็ได้กิน จวดพี่น้องจวด มาเลยพี่น้องนะครับมา กับบ่าวโจ้นะครับพี่น้อง มาจุน้ำกันนะครับ เมื่อน้ำลายแตกแล้วบ่ล่ะครับพี่น้อง กินข้าวใส่น้ำได้พี่น้อง บ่ลางคนเพิ่นกินจุเพิ่นสิบ่กินข้าวนะครับพี่น้อง เพิ่นลางคนเพิ่นสิกินเป็นกับแกล้มนะพี่น้อง เมนูจั่งซี้ครับ แกล้ม เดี๋ยวบ่าวโจ้นี่ขาข้าวมาแล้วครับพี่น้อง วันโบกพี่น้องวันโบกครับ กินหลายบ่ได้เลยพี่น้อง กินได้ส่ำนั้นล่ะครับ ใส่ลูกโดดเข้าไปพี่น้อง จวดเลยพี่น้อง อืม อืม หยาบแน่พี่น้องตอนนี้ อืม มือพี่น้อง กินธรรมดาโลกบ่จำพี่น้อง ต้องกินแบงที่บอกพี่น้อง นะครับ แซ่บคือเก่าพี่น้อง แต่ว่าเสียอย่างเดียวพี่น้อง ผักบ่าวโจ้มันหน่อยนะครับ ต้องผักมันหายากครับ แต่ก็บ่เป็นหยังพี่น้องแซ่บคือเก่า คุยแก้วพี่น้อง อืม บ่เบิดคือเก่าพี่น้อง โอ้ยกินบ่ค่อยหลายนะพี่น้อง ยัดเอายัดเอาแล้วครับคันได้กิน อิ่มเลยครับพี่น้อง แซ่บแห้งพี่น้องนะครับ ผู้อยู่ทั้งบ้านนะครับ หรือว่าผู้อยู่เกาหลีนะครับ เมนูนี่นะครับ จัดเลยนะพี่น้อง กินได้ทุกเวลานะครับบ่ว่าสิเป็นกับแกล้มนะครับบ่ว่าสิเป็นกับข้าวนะครับได้เบิดนะครับพี่น้อง นะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับบ่าวโจ้ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับพี่น้องนะครับก็ ผิดพลาดบางใดนะครับบ่าวโจ้ต้องขอโทษขออภัยนะครับพี่น้องนะครับ ฝากพี่น้องนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับให้บ่าวโจ้นะครับพี่น้อง สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณครับพี่น้องครับ